สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาผม Saiber เล่นเกม Pokemon อ่า Mega Prime Emerald X นะครับผมเกือบจำไม่ได้นะฮะหลังที่เราหายไปไปทำไอโมเอมอนให้จบก่อนนะครับผมเพราะภาคนี้ติดบั๊กเยอะครับนะฮะ โอเคปะลุยครับผมมีแต่เพราะว่าพี่ครับกลายร่าง Mega ได้จริงๆไหมนะฮะไม่มั่นใจว่ะเออบางตัวแม่งก็บั๊กไม่ยอมกลายร่างครับผมนะฮะตอนนี้ใช้แกงก้าเป็นหลักก่อนนะฮะ เพราะว่าบางตัวมันกลายร่างไม่ได้ไงมันบั๊กนะฮะ โอเคเดินทางไปขึ้นข้างบนกันก่อนเลยครับผมเป็นอันดับแรกของเราครับ ตึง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  ตึง Rock Smash ครับ เฮ้ยนักข่าว อย่าไปสู้กับมันเสียเวลา เชมี่ครับผมใช้ท่า Night Shade แล้วกันฮะ Night Shade ครับผมต้องใช้เกงก้าครับผมนะเพราะว่าตัวหลักเรา มีปัญหานะฮะ เอา บั๊กอีกแล้ว มันบั๊กนะครับผมไม่ใช่อะไรนะฮะ เออแฟลต เออ โอ้โห Shadow Punch ทางนี้จะไปไม่ได้เนาะเพราะว่าจะต้อง อ่าผ่านอะไรอย่างอื่นก่อนนะ แล้วเราก็จะเลี้ยวไปข้างหลัง ใช้ท่า Night Shade ติ๊บ ติ๊บ อ่าหายบัก อืม ใช้ท่าติ๊บ อาติ๊บ อาติ๊บ มี skill อย่างอื่นบ้างเนี่ย คือเกงก้าไม่มีความ อ่า skill ไม่หลากหลายนะครับผม เจอละ Shock Wave เรียนได้ไหม ไม่ได้ฮะ Rock Tomb เรียนได้ไหม ไม่ได้ผม Steel Wing ไม่มีปีกนี่หว่าไม่ได้เออ skill ของเกงก้าไม่มีความหลากหลายเลยนะฮะ ตรงนี้ อ่า Night Shade ครับผม อืม อ่ะไปขึ้นขึ้นไปข้างบนก่อน ไอ้ลุงนี่จะหันหน้าตามใช่ไหมเนี่ยอ๋อหลบไม่ได้นะครับผม ขี้โกงอ่ะเออหันหน้าตามครับ เก่งก้า skill ไม่หลากหลายเลยครับ สวัสดีครับนะฮะเขาไม่ให้เราไปใช่ไหม โอเคทางนี้ยังไม่ให้เข้าไปนะ ลุงมันหันหน้าไปจริงๆดิ เออว่ะ เอ ไอ มันเขียนได้ดีแฮะไม่ได้มาหันหน้าไปหันหน้ามาแฮะ เราจะมาทางนี้นะครับผม ถ้าสเต็งนี้ไม่ใช้นะฮะ ตอนนี้เราจะเราจะไม่จับร่างธรรมดาครับผมเราจะจับร่างที่มันสูงสุดเลยครับ อืม จงละอาจจะว่า เกียวหมดครับ Shadow Punch นะ เอา Shadow Punch ขึ้นก่อนครับ skill ของเรามันไม่หลากหลายอ่ะ ถ้าเจอแบบ Pokemon ที่เราแพ้ทางหรือว่าตีเข้าเป็นศูนย์เนี่ยคือ จบเลยนะครับ นินจาครับ Shadow Punch นะครับผมตัวนี้สิบกว่าก็จริงฮะแต่มาเยอะครับ ไป Mystery House โอเค ติดชาครับผม เอาบักแล้วครับ แป๊บ แล้วก็ อ่าพาไลฮิวครับ ข้างล่างไปไม่ได้เนาะ ข้างล่างเป็นทะเลทรายนะครับผมนี่คือเป็นการอ้อมทะเลทรายมาครับ คนนี้จะให้ท่า Secret Power นะครับผม เป็นการโจมตีประเภทแบบ normal นะฮะ เพื่อจะทำลายฐานตรงนี้นะครับผม เพื่อจะ มันจะทำให้เปิดไอ้รูรูแปลกๆได้นะครับผม นี่ฮะ Secret Power ครับผม ลองเอามาใช้หน่อยฮะ แทนท่า Nightshade แล้วกันครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถเปิดฐานได้ครับผมนะ Secret Power ครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นฐาน Secret Power นะครับผม โอเค แป๊บ เฮ้ย อะไรเยอะเด้อดูขวา ดูขวามีอะไรคืบ ลองคัดดูก่อน ป้าครับ ทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ โอ้หิวนะครับผม ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวกระเจียวหดนะ หิวเสร็จแล้วก็ ต้องแฟลตครับผม โอ้ โอเค เก็บครับ โอเค โอรานเบอรี่ครับผม มาไปต่อครับผม ยังเหลืออีกหลายหมู่บ้านฮะ Shadow Punch นะผม Shadow Punch ฮะ Shadow Punch ครับ นี่ถ้าไม่มีเกงก้าที่ยากเลยนะเนี่ย มา Shadow Punch ฮะ อุ้ยเมื่อกี้มันมืดเฉยๆ โอเคเอา Repel มาครับ Repel ไม่ได้ซื้อเอาไว้หรือว่ามันไม่มีขายวะ ใช่มันไม่มีขายนะผม โอเคครับไอ Secret Power มันใช้งานอย่างนี้ฮะ เห็นไหมเห็นรูตรงนี้ไหมครับ ใช้ท่า Secret Power ครับผม ชัวร์เนี่ยฮะจะก็จะได้ฐานแบบนี้ครับ เราสามารถเอาของออกมาตกแต่งได้เนาะ นะฮะก็จะเป็นฐานของเรานะครับผม เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ ทำไมน้องไม่ท่าสู้วะ โจมตีไม่ได้มันเป็นท่า normal คนที่จะให้ skill เราปะ โอเค Shadow Punch ครับ ตีไม่ได้ครับ โอ้โหสาหลบละ Shadow Punch หวัดแดกช่วงนี้พอดี โอเคฮิวกันก่อนนะ เออในเมืองมีมีม่อนด้วยครับม่อนล่างไม่สมบูรณ์เราไม่จับนะผม เพราะบัมบักกายร่างไม่ได้ครับ โอเคซื้อของก่อนนะผม Super Repel ครับ เหมาครับ ตัวนี้จะมียิมไฟเนาะ อ่าไม่สิยิมไฟมันอยู่อีกที่หนึ่ง อ่า อ่าโอ้โห จามแบบน้ำมูกไหลนะ ผีกระจู แต่นี่ก็ไม่ล่างไม่สมบูรณ์เหมือนกันครับ โอเคตรงนี้จะได้ท่าดิก โอเคได้ท่าดิกครับ แล้วลุงคนนี้ก็จะให้ฟอสซิลกับเรา ใช่ไหม ท่าดิกเรียนได้ไหม ดิก โอ้เรียนได้เยอะเลยนะครับผม โอเค Handstand Attack ไปครับ มัน Dig ตรงไหนได้มั่งนะ ไม่ใช่สิท่า Dig มันเป็นท่าที่เอาไว้ออกอ่า จากถ้ำนะครับผม ตอนตอนนี้เราต้องมีท่า Surf ก่อน อือหือน้ำมูกไหล อืม เออมันอ่านแล้วมันได้อะไรวะ ไม่มีอะไรครับ ใช้รีเพลที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับผม ป้องกันการเจอม่อนเลยครับผมเสียเวลาฮะ เดินมาทางนี้ ขึ้นมาเจอครับ ไม่มีมอนตัวอื่นนอกจากตัวเลเวลสิบแปดบ้างเหรอเนี่ย คือเลเวลฟลิกเลยใช่ไหมเน็ตฟลิก ฟิกเลเวลสิบแปดหมดทุกตัว Shadow Punch กับ Ember ครับผม โอเค ฟิกไปที่สิบแปดผมได้ค่า Flame Wheel and Bite แล้วกันครับ โอเค ประมาณนี้ Shadow Punch Secret Power Secret Power มันใช้ตีได้นะ Secret Power เนี่ย เออ มันไม่ธรรมดานะ โอเค ที่นี่นะครับผมเป็น อาถ้ำที่เราจะต้องเจอกับอ่าแก๊งแมกมาแล้วอควาครั้งแรกครับ เฮ้ เมเทโอไนท์น่ะเหรอ เฮ้ย นั่นแกเป็นใคร ฮะ แก ฉันรู้นะ ว่าแกเนี่ย เป็นพวกของทีมแมกมาใช่ไหม เดี๋ยวนะฉันไม่ได้ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ทีมแมกมานะ แกไม่มีทาง อ่า มาที่นี่ได้หรอก อ้าว อดทนไว้ หืม คุณคิดผิดแล้วถ้าคิดว่าคุณนะสามารถออกจากที่นี่ได้ ฮะ คิดว่าคุณไม่สามารถมีทางคุณกับโลกอะไรวะมันเวง ฮะ อย่าแม้แต่คิดทีมอควา นะฮะ อยากจะเข้าร่วมกับเราอย่างนั้นเหรอ แต่มันยากเกินไปที่จะรับมือกับทุกคน อืม อืม ไม่เป็นไม่เป็นไร เมเทโอไนท์เนี่ย อ่า มันจะอยู่ที่ปล่องไฟ นะฮะ แล้วบอกเขาทำไมวะ แกบอกเขาทำไม โอเค ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อน คุณที่ เออ ใช่ นะ คุณเจอที่พิพิธภัณฑ์ใช่ไหม คุณชื่อ Saiber เออ ให้จำเราได้แล้วใช่ไหมล่ะ โอเค ประมาณนั้นนะฮะ ไป พูดมาก พูดมากมาเป็นไป ด็อก ด็อก ไปครับ เราจะโดดดึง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 จ้วนะฮะ เราก็จะโผล่ที่อีกเมืองหนึ่งฮะ เดี๋ยว ใช่เมืองนี้เปล่าวะ ไอ้ต้องไปที่ปล่องไฟครับผม อืม เราต้องไปเมืองที่ปล่องไฟฮะ อ้าว อย่าบอกว่ามันตัน เดี๋ยวนะ มันลงไปจากที่นี่ไม่ได้เหรอวะ เอ้า แล้วมันมีต้นไม้ตรงนั้นน่ะ แต่ไม่มีทางเข้า แล้วทางนี้ปกติมันออกได้ไม่ใช่เหรอ มันจะทำต้นไม้ตรงนั้นไม่ทำไมวะ ถ้ามันออกถ้ามันเข้าไปไม่ได้อะ เอาเวนเนี่ย เดี๋ยวนะ มีคนอยู่ข้างบนด้วย ไอ้บ้า ขึ้นไปไงอ่ะ ไอเทพผมเดลสโตน โอเค วันนี้ก็ตันเหมือนกันครับ ลูน่าโทนนะผมนะ กับโซล็อกจะเป็นถ้ำของมันนะฮะ ถ้ำนี้เลยครับ หลักๆเลย งั้นก็ นะจ็อกกิ้งกลับไปครับ ในเมื่อทางนั้นล่ะ มันเข้าไปไม่ได้แล้วก็ ต้องวิ่งกลับอย่างเดียวครับผมนะ ถ้าฟลายเรายังไม่ได้เลยเนาะ นะ Secret Power ครับ อืม ตึ๊ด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 โอเคครับ คุณจะสังเกตว่าผมจะไม่สนใจไอเทมนะ เพราะบอกผมบอกได้เลยว่าช่างมันนะไอ้มันไปไหนวะเนี่ย Warp Travel เดี๋ยว มันโผล่มาที่นี่ได้ไงวะ เฮ้ย เอา เอา บักเฉย no เอ้า บักเฉยเลย เวน เอา บินยังไม่ได้เลย ไอชิบหาย no ไอ้บ้า ออกไปไม่ได้ โอเค วิธีเดียวที่จะออกก็คือ โหลดเซฟกลับมาใหม่ฮะ ไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไรลงไปปะเนี่ยฮะ ทำอะไรลงไป ร้อนเว้ย เออ ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่เมืองนี้ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวคันก่อน โอเคผมกลับมาแล้วนะฮะ <laughs> ห้ามไปเข้าบ้านหลังนี้เด็ดขาดครับผมนะโอ้โหบ้านดักควายนะ เจริญหุ่มหวกผมนะทำกันอย่างนี้ได้ไงฮะ อะไรเนี่ยเซนิกาเมะเหรอ โอ้โหครับมีเซนิกาเมะตรงนี้ด้วย โปเกบอลแล้วกันฮะ จับยากแหละ Pokemon starter จะจับยากเป็นพิเศษครับผม ทำไมทำไมกาเมะตรงนี้มันสวยกว่าชาวบ้านเขาวะ เอ๊ะ อยู่ทำไมตรงนี้เนี่ยฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับผม เซนิกาเมะฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ว้ากำแพงล่องหน <coughs> งั้นเราก็ต้องกลับไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมคือกลับทางเก่าที่เรามานะ เย็ดแค่ Secret Power ครับผม skill ดีฮะ อันนี้มาอะไรอ่ะ ที เอ็ม สามสิบสองอ๋อ โอเค อ่าผมจะใช้ Super Repel ครับผม ฉีดไว้ก่อน อันนี้ตันเนาะ Max Ether นะฮะ เราต้องพลิกพัน พลิกสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ยังไงล่ะ เพราะว่าสถานการณ์ของเราก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับผมมันบั๊กนะฮะ อืมมาครับ ยังมีอีกคนเหรอวะเนี่ย สถานการณ์ของเราคือพักคือมันเข้าอีกทางหนึ่งก็ไม่ได้เราก็ไปต้องเข้าอีกทางหนึ่งแล้วฮะ เอาแล้วมีไอเทพอยู่ข้างหลังมันอ่ะ อ๋อ อ้าวเข้าไม่ได้ ไอ้บ้า อ๋อนักเก็ตนะผมเข้าทางนี้นะ อันนี้ป้ายอะไรอ่ะ ป้ายบอกขนุน เมื่อกี้เนี่ยผมมารีบมาผมไม่ได้เก็บไอ้นี่ฮะ ไม่ได้เก็บไอ้นี่ครับผมนะรีบไปรีบมาไง ไม่คิดว่าจะเดินเข้าบ้านแล้วมันบั๊กไง ต้องต้องวาร์ปกลับทางเก่าเลยครับผม มาทางนี้ฮะ ไปเก็บนี่ก่อนนะ นี่มันถ้ำอะไรครับเนี่ย อ๋อ นี่ถ้ำที่เราออกมาใช่ไหม เราไปทางนี้ไม่ได้เนาะ เป็นทะเลทรายเนาะ ใช่ไหม ไม่ให้เราเข้านะฮะ ทะเลทรายนี่จะเข้าไม่ได้นะฮะ มาทางนี้ถูกแล้ว แล้วคนนี้ อ๋อ สู้ไปแล้วนะฮะ โอเค ย้อนครับท่านผู้ชม ปกติเราไม่ต้องย้อนทางนี้นะฮะ ปกติต้องคือโดด โดดลงแล้วโดด โดดลงแต่ว่ามัน มันติดไง นะพลิกผันสถานการณ์แล้วกันครับผม เราก็กลับย้อนมาทางนี้ครับ ตอนนี้ผมยังไม่สู้นะฮะ รีบไงรีบ Secret Power ครับ อันนี้จะขึ้นลิฟต์นะครับผม ลิฟต์วงโคจรนะ โอเค อืม เฮ้ย ตัวอะไรอะครับ ทีโก้ ทีโก้ คอนฟิวเล โอเค อ่ะ โปเกบอลครับ พรีเมียมบอลฮะ เกรดบอลฮะผม เรียบร้อยนะฮะ ชิโมรินะครับผม Pokemon ธาตุพืชครับ อืม โอเค ปล่อยสองตัวนี้มันไฟกันครับ เราจะขึ้นไปไฟข้างบนนะ มันกำลังเถียงกันอยู่ครับผมนะ ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันไปอย่างที่เพน ไม่อาจจะเก็บมันต่อไป ปล่อยออกมาอย่างซ่อนเร้น เผชิญมันด้วยความกล้า เด็กแว้นผ่านหน้าบ้านครับ แว้นโคตรดังฮะ Shadow Punch ครับ Shadow Punch ฮะ อืม Shadow Punch ฮะ โอเค ฆ่ามันฮะ จัดการมัน Secret Power อ่า Shadow Punch Fire Arrow นะครับผม Secret Power ครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่า ได้หินมาแล้วครับ โอเค ไอ้ Secret Power ที่มัน skill เพศ normal ไม่ใช่เหรอครับ เออ normal ฮะ damage เจ็ดสิบเลยนะ โคตรดีนะ โอเค ที่เหลือเขาก็ออกไปหมดแล้วนะครับผม ว่าจบภารกิจในส่วนของตรงนี้ครับ อ่ะเราก็สามารถลงไปข้างล่างได้ สวัสดีครับ ได้ลาวาคุกกี้กับเงินนะฮะ แลกกับเงินครับผมนะฮะแลกกับเงินสองร้อยลาวาคุกกี้ครับ จริงๆแล้วลุงหลอกขายครับผมนะไม่มีประโยชน์อะไรครับ โอเค มาวับจะวับจะวับ อ่ะคนคนนี้ครับผมทุกคนดูเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีฐานลับอยู่ตรงนี้นะครับผม Secret Power ครับ Secret Power ครับ นี่ครับตอนนี้เรายังสู้สู้แล้วเปิดฐานมันไม่ได้นะครับผมยังไม่ถึงเวลาครับ โอเค Secret Power นะครับผม รัวรัวรัว skill เราแรงอยู่แล้ว โอเคมา Secret Power ครับ ชิวๆคือแบบพลิกแพลงตามสถานการณ์แล้วกันนะ โอเคเราขึ้นมาข้างบนแล้วผมทางนู้นที่เราขึ้นมาตอนที่เรา อยู่ข้างล่างกันแหละจำจำจำได้ไหมเออที่เราขึ้นลิฟต์ก่อนก่อนขึ้นลิฟต์มา โอเค เดี๋ยว save ก่อน save ก่อน มันต้อง bug แน่นอนแต่ละเมืองนี่มันต้อง bug เลย เดี๋ยวเอาป้ายเมืองมาวางไว้ตรงนี้ คุณดูดิเข้าเมืองไม่ได้เว้ยเออ แม่งป้ายแม่งบังอยู่คนคนลอยอยู่กลางแมกมานั่นหมายความว่าไงครับ เอา ไอ้เย็บเป็ด เข้าไม่ได้อะ มันหมายความว่าไงครับโอ้โห อุตส่าห์อ้อมมาอีกทางหนึ่งแล้วนะครับผมเข้าเมืองนี้ไม่ได้คือมันมีเมืองเนี้ยมันมียิมเจ็ดอยู่เว้ยเออ แล้วเมืองนี้วิธีเข้าทางเดียวก็คือทางนี้ครับ ตาลาไฟไม่มีด้วยอ่ะ อืม เดี๋ยวจะเข้าทำยังไงวะคิดก่อน เมืองนี้มีทางเข้าอีกทางไหมไม่มีครับผมเมืองนี้เป็น เมืองนี้มันเป็นเมืองเมืองตันครับผมนะเวลาสู้สู้เสร็จแล้วแล้วก็ออกมาไปสู้ยิมอื่นๆต่อนะครับผม ซึ่งเมืองนี้จะเป็นเมืองที่มีทางเข้าทางเดียว เออ ยิมคุณเห็นยิมไหมอยู่ข้างล่างนู้นน่ะ ชิบหายแล้วถ้าเมืองนี้ตรงนี้เข้าไม่ได้ก็คือ จบนะครับผม ถ้าเมืองเข้านี่เข้าทางนี้ไม่ได้คือจบเลยครับ ไม่มีทางเข้าทางอื่นนะฮะ เดินไม่ได้ครับ เอาป้ายวางไว้ตรงนี้เนี่ย โปเกมอนที่ไหนไม่มี ชิบหายแล้วครับผมฮะโอเคท่านผู้ชมครับหวังว่าจะสนุกเพลิดเพลินกันนะครับผมโอเควันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, Can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.